ก่อนอื่นลี่ว่าเราควรที่จะยกฝาชักโครกขึ้นด้วยนะคะ เหมือนทำเหมือนผู้ชายอ่ะ มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะ เราจะลองแล้วนะ โอเค สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาแนะนำนะคะ กรวยยืนฉี่นะคะสำหรับผู้หญิงค่ะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไปกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้นะคะนี่ คือลี่ก็ได้มานานแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะคะ เพราะไม่ได้ทำการทดลองนะคะ แต่เมื่อกี้เพิ่งไปทดลองใช้ครั้งแรกสดๆร้อนๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงกรวยยืนฉี่สำหรับผู้หญิงอันนี้กันดีกว่าเนาะ ก็คือว่าที่ลี่สนใจก็เพราะว่ามีเพื่อนคนนึงอะค่ะ เขาจะเดินทางต่างประเทศบ่อยใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่าบอกว่าเวลาเราไปที่สาธารณะค่ะ เข้าไปห้องน้ำแล้วมันจะเกิดอาการแบบ หยีอ่ะ คือแบบว่าใครบางทีก็มาเหยียบโถชักโครกขึ้นไปเหยียบกันทำไมคะ เขาให้นั่งนะคะ ใช้กันแบบผิดวิธีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีความแบบสกปรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็แบบกว่าจะเราจะเข้าได้เราก็ต้องแบบไปทำความสะอาดเช็ดอะไรอย่างเงี้ย มันก็หยี <laughs> ก็อันนี้นะคะมันก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยแบบว่า ไม่ต้องไปแบบเอามือไปทำความสะอาดอะไรที่แบบสกปรกเนาะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบปวดเข่าอย่างลี่นะคะ แล้วก็คนที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าลี่เห็นนะที่แบบไปทำบุญกันที่อินเดีย แล้วก็แบบว่าต้องไปอะไรนะ คือต้องไป ฉี่กันข้างทางนะคะ ก็ต้องไปยองๆกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวแบบหญ้าเยอะมาลงแมลงกระโดดขึ้นมาทำไงคะ เนาะเดี๋ยวมาทิ่มมาตามอะไรอย่างเงี้ย เราแบบเก๋ๆไปเลยดีกว่า ยืนฉี่กันไปเลย <laughs> ก็ตัวนี้นะคะ เขาก็มีด้วยกัน 10 ชิ้นนะคะ แพ็คเนี้ยก็อยู่ที่ราคา 35 บาทนะคะ ลี่ก็ซื้อมาจากในแอป youpik นะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 30 บาทนะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะทางบ้านของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะคะ อาจจะแบบค่าขนส่งแพงขึ้นหรือเปล่าลี่ไม่แน่ใจนะ แต่ของลี่อยู่จังหวัดนนท์คือค่าขนส่งมัน 30 บาทเนาะ ก็ว่าง่ายว่า 10 ชิ้นนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 65 บาทแล้วกันเนาะ รวมค่าขนส่งแล้วนะ ก็เรียกว่ามันโอเคนะ คือรีบไปทดลองใช้มาแล้ว <laughs> ถ้ายังไง ไปลองดูคลิปลี่ <laughs> ที่ลี่ลองใช้ครั้งแรกกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะคะ ดูนะลักษณะกรวยเขาตรงนี้เนาะ ให้ยืนแบบนี้เนาะ ครั้งแรกของลี่นะ <laughs> จะเป็นยังไง ก็ ถ้าทำตามท่าเขาก็ต้อง ท่านี้เนาะใช่ป่ะ <laughs> ช้อนไว้ที่แบบนี้ โอเค ลองปวดฉี่มาก <laughs> อันไว้นะเนี่ย เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ คือปวดเข่าด้วยไงแต่ว่าอันนี้คือพูดถึงกรณีที่เราไปแบบต่างจังหวัดหรือว่าไปในที่ที่แบบว่า ไม่อยากที่จะไปนั่งที่ชักโครกเขาในที่สาธารณะเนาะ ก่อนอื่นเรียกว่าเราควรที่จะยกฝาชักโครกขึ้นด้วยนะคะเหมือนทำเหมือนผู้ชายอ่ะ มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะเราจะลองแล้วนะ โอเค เฮ้ย ก็ต้องกะนิดนึง จับให้มันแน่นๆเนาะ ให้มันแนบกับเนื้อเราให้มากที่สุดอ่ะ มันจะได้แบบว่าไม่เลอะเทอะอย่างเงี้ย เวลาฉี่นะเพื่อนๆต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือฉี่ให้หมดอ่ะให้มันหมดกระเพาะอ่ะ มันดูเหมือนมีหลายก๊อกนะแต่คือต้องพยายาม ไม่ให้มันตกค้างไง โอเค ก็เราก็พับทิ้งได้เลยเนาะ แล้วก็ควรเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เช็ดทำความสะอาด เนาะ เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยอายก็อายนะคะ แต่ก็แบบว่า <laughs> อยากแบบทดลองใช้จริงๆเนาะ แล้วนี่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะ มันเหมาะมากนะคะ เวลาที่แบบรถติดๆนะคะ แล้วเราจะเข้าห้องน้ำที่ไหนคะ ปวดฉี่ก็ปวดใช่ไหมคะ เพราะนั้นนะคะเรียกว่ามันก็ดีนะ เราพกตัวนี้ไปนะ แล้วก็พกขวดไปอีก ขวดหนึ่งเนาะในรถนะ มันก็ทำให้เราฉี่สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ต้องแบบ อยู่ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบไม่สะดวกที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำนะ เราเรียกว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะ ก็ใครสนใจสั่งซื้อก็ <laughs> ตามลิงก์ที่บอกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไรเนี่ยพูดผิดถูกตลอดเวลาเลย